อเมริกาโน่ No coffee. สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามาลองไปกินกาแฟกันนะครับ ก็คือตรงข้ามกับที่ผมอยู่เลยอพาร์ตเมนต์ที่ผมอยู่นะครับ ก็คือผมจะอยู่ตรงนี้ นี่ข้างบนนี้ ผมอยู่ข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ร้านกาแฟก็จะอยู่ตรงข้ามตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวผมปิดก่อน ก่อนจะเข้าขอทำการบ้านก่อนนะครับ ว่าเขาเรียกกันว่าแบบไหนนะครับ ว่ากาแฟอเมริกาโน่เนี่ย มันเป็นภาษาเกาหลีเขาจะพูดแบบไหนนะครับ แต่จริงๆแล้วก็พูดภาษาอเมริกาโน่เนี่ยนะดูการไม่เป็นของผมนะฮะ เดี๋ยวผมเข้ามาร้านกาแฟนี่เลยเดี๋ยวผมให้ดูก่อนเลย คนก็เยอะๆนะครับ 안녕하세요 อเมริกาโน่ อเมริกาโน่ no coffee กูโคตรไม่เข้าใจเลย สั่งกาแฟ แต่ไม่เอากาแฟ มึงบ้าหรือเปล่าเพื่อน No coffee.
아메리카노 아이스?
Yeah.
One?
네?
테이크아웃? No?
No coffee? อ่ะ
อ้าวโลกโลกโลกอ้าวกี่บาทวะ
อ๋อ
แม่งเอ้ยมองภาษาอังกฤษแบบไม่รู้เรื่องแล้วอะคือเหมือนหูมันดับอะแล้วก็แบบว่าสมองแม่งแบบ
อันนี้คือเงิน
ภาพมันตัดเบลอไปหมดทุกอย่างเลยแบบกี่บาทก็คือแบบโอ้ยยื่นตังอย่างเดียวอะครับ
อ๋อ <laughs>
Nope.
นะ감사합니다 นี่ก็จะเป็นสไตล์ร้านของเกาหลีนะครับ เฮ้ย ได้กินว่ะ ได้กินได้ ได้ร้านกาแฟตรงนี้ละ ตรงนี้เป็นชั้นบนเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศข้างนอกแล้วก็ข้างในนะครับ ว่าเขาจะจัดร้านแบบไหนผมว่าสวยนะ เห็นไหม แล้วก็แบบเปิดเพลงเบาๆเหมือนคาเฟ่ทั่วไปเนี่ยแหละ ตรงนี้
เดี๋ยวดูห้องนอนครับ โอเค ผมชอบต้นนี้มากเลย อันนี้ก็จะเป็นอ๋ออันนี้ก็จะแบบเหมือนเขาให้อาหารแมวสักอย่าง ตรงนี้ ตั้ง ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับผมพักอยู่ตรงเนี้ย เมื่อกี้มันเท่าไหร่วะผมไม่รู้ราคาเลย
โอเคก็ได้แล้วนะครับ อเมริกาโน่ no coffee นะครับ 4,000 วอนนะครับ เท่ากับ 100 ประมาณ 111 บาทนะครับ ที่ผมกดดูเมื่อกี้นะครับ 111 บาทนะครับอ่ะ แก้วหนึ่งก็ 110 บาทนะครับ ตีไปแบบนี้ก็ได้นะครับ
นี่เลยทุกคน อเมริกาโน่ no coffee นะครับ
ตอนแรกกูนึกว่าจะเป็นคอนเทนต์ แต่เปล่าเลย มึงสมองแบบจำแบบตรงนั้นอย่างเดียวเลย
ผมว่ามันจืดๆอ่ะ
มันจะไม่จืดได้ไง มึงสั่งไม่เอากาแฟเขาอะเขาก็ไม่ใส่กาแฟให้มึงเนี่ยไอ้ไฟ
โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว กินเสร็จนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อเนี่ย โอเคเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เรื่อยๆ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วผมก็จะพาไปเที่ยวแบบเนี้ยเรื่อยๆ โอเค